เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ อันนี้ Honda ครับ Honda Jazz ปี 05 เครื่อง 1.5 นะครับ กับราคาเพียง 69,000 บาทนั่นเองครับ เที่ยวขับโชว์กันหล่อๆได้เลยครับ 69,000 บาทก็หล่อได้ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย เครื่องหัวฉีดนะครับ 1.5 บอดี้สวยครับ ไม่มีชนหนักเดิมๆบางๆ สีสันก็สวยสะอาดทั้งคัน สวยสมบูรณ์ครบๆเลยนะครับ ภาษี 68 เล่มเอกสารชุดโอนครบ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แผงประตูสวยงามครับ ไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะสภาพดีครับ เบาะหนังสภาพดี มีเบาะคนขับที่มีตำหนิบ้างนะครับ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดครับ สวยสะอาด แค่เบาะที่มีตำหนิบ้างนั่นเอง หุ้มหน่อยก็สวยครับ หุ้มทั้งคันหลักพันเท่านั้นเอง พิกัดดูรถอยู่กาญจนบุรีครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของได้เลย ราคา 69,000 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ